ภาพหนูน้อยน้องแฝดสุดน่ารักรู้เลยว่านี่ลูกใคร น่ารักรู้เลยลูกใคร ไม่ต้องบอกเลยว่าลูกใครสำหรับน้องแฝดสุดน่ารัก น้องริก้า น้องโลรา ลูกพ่อแดนแม่ Patcy หลังล่าสุดมีการโพสต์ภาพลูกแฝดที่ถ่ายรูป แฟชั่นเซ็ตแรกคลอดเอาไว้ และซูมให้ดูหน้าแบบชัดๆ น่ารักมากจนพ่อแม่ก็ใช้รูปนี้เป็นรูป วอลเปเปอร์บนมือถือ กับแคปชั่นว่าพ่อกับแม่หนูได้ทำการเซฟรูปนี้เป็นวอลเปเปอร์บนมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ริก้า โลรา และแฟนๆที่เข้าไปคอมเมนต์ชมความน่ารักของน้องริก้าน้องโลล่า โดยเฉพาะรักยิ้มของน้องแฝดที่เห็นชัดมากๆว่าถอดแบบพ่อมาเป๊ะน่ารักมากลูก